โปรแกรมฟุตบอลหญิงวันนี้แฟนบอลไทยห้ามพลาด ทัพชบาแก้วเจอของแข็งปะทะทีมชาติญี่ปุ่นทีมอันดับ สิบสาม ของโลก นำโดยนักเตะระดับโลกอย่างยูอิอาเซกาวะกองกลางจากสโมสรเวสต์แฮมประเทศอังกฤษ และมินะทานากะกองหน้าลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเยอรมัน หากเอาชนะญี่ปุ่นในเกมนี้จะคว้าตั๋วลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม ทันที แต่หากแพ้ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวในรอบเพลย์ออฟอีกครั้ง อย่าลืมเอาใจช่วยทัพชบาแก้วในเกมกับทีมชาติญี่ปุ่น วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมนี้ เวลาบ่าย สามโมงตรง ถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน Eleven Sports แล้วอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีค่ะ